บรรยากาศของจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างนะคะ ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็ได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระ จุดเทียนชัยถวายพระพรชัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเช่นกันค่ะ มาดูบรรยากาศที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่บริเวณศาลากลาง จังหวัดพิษณุโลก นายภูมิสิทธิ์ขันตยานุกุลกิจ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 พร้อมด้วยนางทิพย์สุคนสุดเกตแสนจิต ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ได้นำคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยถวายพระพรชัย และถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 โดยเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะได้ร่วมใจกันสวมเสื้อสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ของพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ อำนวยประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์ปวงชนชาวไทยเสมอมาค่ะ